พบกับเรา ทีมทนายความดรกิติศักดิ์ เนติบัณฑิตไทย ทนายความวิถีพุทธ
สวัสดีครับ ผมภาคพิชานกแล นิติศาสตร์บัณฑิต ทีมดรเกียรติศักดิ์ เนติบัณฑิตไทย ทนายวิถีพุทธและทีมทนายความ วันนี้นะครับ ผมจะมาพูดถึงเรื่อง เมื่อเจ้าพนักงานบังคับคดีดำเนินการยึดหรืออายัดแล้ว เจ้าหนี้ตามคำพิพากษาจะได้รับเงินเมื่อไหร่ ในกรณีนี้นะครับ เจ้าหนี้ตามคำพิพากษาจะได้รับเงินเมื่อเจ้าพนักงานบังคับคดีขายทอดตลาดทรัพย์ที่ยึดไว้ได้ หรือในกรณีที่ขออายัด ก็จะได้รับเงินเมื่อมีการส่งเงินตามอายัดแล้ว จากนั้นเจ้าพนักงานบังคับคดี จะจัดทำบัญชีแสดงรายการรับจ่าย และนัดท่านมาตรวจรับรองบัญชีแสดงรายการรับจ่าย หากท่านเห็นว่าถูกต้องก็สามารถรับเงินได้ แต่ถ้าเห็นว่าไม่ถูกต้อง ก็สามารถยื่นคำร้องคัดค้านต่อเจ้าพนักงานบังคับคดี ซึ่งเจ้าพนักงานบังคับคดีจะรอการจ่ายเงินไว้จนกว่าคดีจะถึงที่สุดครับ เอกสารที่ต้องใช้ในวันที่ไปรับเงินนะครับ ก็คือในกรณีที่ไปรับเงินด้วยตนเอง ท่านต้องนำบัตรประจำตัวประชาชน หรือบัตรที่มีรูปถ่ายของท่าน หรือบัตรที่ราชการออกให้ แต่ในกรณีที่ท่านมอบอำนาจให้ท่านใช้แบบมอบอำนาจของกรมบังคับคดี พร้อมกับบัตรประจำตัวประชาชนของท่าน มอบให้กับผู้รับมอบอำนาจไปเพื่อให้เจ้าพนักงานตรวจสอบด้วยครับสำหรับเจ้าหนี้ตามคำพิพากษาที่เป็นนิติบุคคลนะครับ ก็ต้องมีหนังสือรับรองการจดทะเบียนของสำนักทะเบียนหุ้นส่วนบริษัทไปแสดงด้วยครับ ผมขอเป็นกำลังใจให้กับทุกท่านนะครับ ขอบคุณที่ท่านไลค์ ขอบคุณที่ท่านแชร์ต่อ ขอบคุณที่ท่านบอกต่อ และขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดี ผมทีมดรเกียรติศักดิ์ เนติบัณฑิตไทย ทนายวิถีพุทธและทีมทนายความ สวัสดีครับ